ถ่อมตนเป็นดั้งเดิม โดยอดัมโรบินสันและเพลงจากมาร์คภูมิใจนำเสนอ <laughs> ทำไมหน้าน้องโง่อย่างเงี้ย บนยอดเหยี่ยวมันโคตรจะยอดเยี่ยมร้านต้องชอบแน่ๆ
อะไรนะป้าผมฟังไม่ทัน
เรื่องของมึงเกครอบครัวเราขึ้นไปบนนั้นมากี่รุ่นตั้งกี่รุ่นแล้วฮะ แกต้องขึ้นไปบนยอดเหยี่ยวแล้วเอาไข่ไปต้มที่บ่อน้ำพุร้อนแล้วก็บินลงมาหาป้า แกถึงจะสอบผ่านในการเป็นผู้นำตระกูลนกเอี้ยงเหินหาว
เดี๋ยวเดี๋ยว ให้กูทำอะไรนะ
ไม่มีเดี๋ยวอะไรทั้งนั้น จงรีบไปซะ หนทางข้างหน้ายังมีอุปสรรคมากมายรอเจ้าอยู่
อ่ะอ่ะไปก็ไปวะ
แคลร์เธอรู้หรือเปล่า ถ้ากดแซดระหว่างวิ่งอ่ะ จะใช้วิชาตัวเบาได้นะ
อ่ารู้รู้รู้ใครๆก็รู้เฮ้ยสวัสดีนายจะไปไหนน่ะ
โหลวะ อ๋อ ผมจะไปยอดเหยี่ยวน่ะ มันปีนยากไม่ใช่เหรอ นายต้องปีนเขาเป็นถึงจะขึ้นไปบนยอดได้ สนใจมาเรียนรู้จากเราไหม มีแค่นายสองคนเหรอ
สามหาวสมาคมปีนเขามีสมาชิกเป็นร้อยคนกระจายอยู่ สามสิบห้า ประเทศทั่วโลก สมาชิกทุกคนอุทิศตนให้กับการปีนเขาอย่างสุดซึ้งเพื่อไปสู่จุดสุดยอดแห่งการปีนเขาเลยนะเฟ้ย
เอ่อกูหมายถึง มีแค่มึงสองคน แบบ ที่นี่งั้นเหรอ
แล้วใครสนกับเรา ฟังได้หนู การปีนเขาไม่ใช่เรื่องของพวกกระจอก คนส่วนใหญ่ไม่มีคุณสมบัติมากพอยังไงล่ะ
อืม
อย่าไปฟังไอ้หมอนั่นเลย แล้วนายสนใจจะเข้าชมรมเราไหมล่ะ
เอาดิดูสนุกดีว่ะ
เยี่ยมไปเลย ทีนี้เราก็มีสมาชิกคนที่สามสักที
ไม่ใช่สามแกก็แค่หยดน้ำในทะเลอันกว้างใหญ่ทั่วโลก
อ่า เดี๋ยว ใช้วิชาตัวเบายังไงนะ กดแซดค้างไว้ระหว่างวิ่งไงเจ้าโง่
โอเคโอเคดีแล้วที่ไม่ลืม ไม่มีทางอัจฉริยะสักอย่าง
เฮ้ยแกน่ะเอาหอยมาให้ฉันสิบห้าอัน ฉันอยากได้
ก็ได้อยู่อ่ะแต่จะเอาหอยไปทำไมวะ
มันไม่ใช่ธุระของแก แต่ว่ามันเป็นธุระของแกที่ต้องหามาให้ฉันสิบห้าอันยังไงล่ะ
เฮียอะไรวะเนี่ย
ไอโยผมมาชิวตากแสงที่ริมเลยแค่ทากันแดดก็หลับตรงนี้ได้ always
ความเร็วคือชื่อของข้า การแข่งคือชีวิตของข้า ส่วนเทเลอร์คือนามจริงของตัวข้า แต่ขอให้จำไว้ว่า ไปแล้วจ้า
เฮ้ย สวัสดี
เดี๋ยว นี่ได้รับอนุญาตตั้งแคมป์แน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรวจดูอนุญาตได้เลย ก็ได้ก็ได้ก็ได้ ยอมแล้ว ผมทำหายไปแล้ว ผมไม่โกหกไม่เก่งเลย อย่าอย่าผมแม่งแย่มากๆเลย อย่าจับผมแล้วนะ ผมติดสินบนคุณก็ได้ เอานี่ไป วันดับ มีคนปกติสักคนไหมวะเนี่ย เฮ้ยลุง เป็นไงบ้าง ก็ดี มีตกได้อยู่ ดีดีเอ่อ แล้วมันตกยากไหมลุง ไม่เลย ง่ายนิดเดียว อยากให้โชว์ให้ดูไหมล่ะ อ่ะ นี่ เอาเบ็ดสำรองข้าไป วิธีก็ง่ายมากๆ แค่กด X โอเค รอบสุดท้ายนะ ตอนนั้นแกเตือนอะไรนะ อ่า <laughs> อีกรอบ รอบสุดท้ายจริงๆแล้ว <laughs> ขออีกขออีกรอบ ไม่ไม่เอาไม่ใจร้ายนะ <laughs> รอบสุดท้ายน่ะ <laughs> กูกูขำอะไรขนาดนั้นก่อนวะฮะ